หัวข้อเทศนาในวันนี้ คือพระเจ้าประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับมนุษย์ และข้อพระคัมภีร์ที่เราจะมาศึกษาด้วยกันในวันนี้ อยู่ในหนังสือยอห์นบทที่สามข้อสิบหก ให้พวกเราทุกคน พูดพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สามเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่หายพินาศ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่ทั้งหลายได้มีโอกาสมานมัสการพระองค์พร้อมกันในวันนี้ ขอพระองค์ทรงเตรียมจิตใจ ผู้ทั้งหลายที่จะ รับฟังพระคำของพระองค์และที่พระคำของพระองค์จะเกิดผลในชีวิตของท่านทั้งหลาย เพื่อเป็นการถวายเกียรติกับพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ของขวัญที่เราได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าใครเป็นคนให้เรา เพื่อของขวัญที่พี่น้องได้รับเนี่ย มาจากเพื่อนร่วมงานหรือเป็นของที่ได้รับจากการพระราชทานเนี่ยถึงแม้ของขวัญอาจจะมีราคาเท่ากัน อันไหนฮะที่จะมีคุณค่ามากกว่า ของพระราชทานใช่ไหมฮะถ้าเราเป็นคนไทยเราก็อาจจะของนั้นอาจจะ ตั้งไว้อวดคนต่างๆว่าเนี่ยเป็นของพระราชทาน ทำนองเดียวกัน ในพระคัมภีร์ตอนนี้ใครเป็นผู้ให้ครับ พระเจ้าเป็นผู้ให้ พระเจ้าองค์นี้เป็นใคร พระเจ้าของเราไม่ใช่ เจ้าพ่อเจ้าที่เจ้าทางแต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ เนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก บรรดาสิ่งที่มีอยู่ในฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์องค์นี้ พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ฤทธานุภาพและมหิทธิฤทธิ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระเจ้าองค์นี้ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดจบ พระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าผู้มีความยุติธรรม บริสุทธิ์และเป็นพระเจ้า แห่งความรัก ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์สามารถที่จะแอบซ่อนจากพระเจ้าองค์นี้ได้ และพระเจ้าองค์นี้รู้ถึงทุกสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ก่อนที่เขาจะ ทูลขอต่อพระองค์ นี่คือพระเจ้า ที่ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับเรา ทำไม พระเจ้าถึงให้ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์กับเรา ที่นี่บอกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรง รักโลก โลกนี้หมายความถึงทุกคนในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนภาษาไหนวรรณะไหน คนจนคนรวยทุกคนในโลกนี้ พระเจ้าทรง รักเขา ตอนปีใหม่เนี่ยถ้าประเทศไทยเนี่ย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะได้อะไรฮะ ของขวัญใช่ไหมฮะ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งได้ของขวัญเยอะเท่านั้น แต่ผู้ที่ให้ของขวัญกับเขาเนี่ยเขาให้เพราะความรักหรือเพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องการ อะไรตอบแทนใช่ไหมฮะ พี่น้องจำได้ไหมฮะตอนที่พี่น้องกำลังจีบกันอยู่เนี่ย ผู้ชายทำไมฮะเขาจะทำไม ถ้าเราอยากได้อะไรเขาต้องซื้อให้เราใช่ไหม อะไรก็ได้ฮะบอกว่าเขาเข้ามาบริการเต็มที่แต่เมื่อแต่งงานไปสี่ห้าปีอะไรเกิดขึ้นครับ พระเจ้า ประทานพระบุตรองค์เดียวของของพระองค์ให้แก่เราเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพระองค์ทรง รักมนุษย์เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรัก และความรักนั้นเป็นธรรมชาติ ของพระเจ้า แต่ว่า โลกนี้ รักพระเจ้าหรือเปล่าครับ มนุษย์ในโลกนี้ไม่ รักพระเจ้า มนุษย์ไม่ได้ถวายพระเกียรติ พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า เขาเอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะ มาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตาย หรือรูปนกรูปสัตว์จตุบาทหรือรูปสัตว์เลื้อยคลาน จิตใจของมนุษย์เต็มไปด้วยสรรพการอธรรม ความชั่วร้ายความโลภความมุ่งร้ายความอิจฉาริษยาการฆ่าฟันการวิวาทการหลอกลวงการคิดร้าย พูดนินทา ส่อเสียด เหยียดชังพระเจ้าเย่อหยิ่งจองหองอวดตัวลิทำชั่วแปลกๆไม่เชื่อฟังบิดามารดาโง่เขลากลับสัตย์ ไม่มีความรักกัน ไร้ความปราณี มนุษย์ในโลกนี้น่ารักหรอครับ ไม่น่ารักเลยนะฮะแต่ว่าพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนในโลกนี้เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าเป็นความรัก และความรักเป็นธรรมชาติ ของพระเจ้า พระเจ้า รักโลกแค่ไหนครับ ความรักของพระเจ้าที่มีต่อโลกนี้เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ และอธิบายได้ พระเจ้ารักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า หลายคนนะเข้าใจผิดว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นแค่ศาสดาของศาสนาคริสต์ เป็นคนดีเป็นผู้สอนที่ดี แต่ว่าไอ้ที่นี้บอกว่าพระเยซูเป็นใครฮะ เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า พระเยซู เป็น พระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า ในปฐมกาลพระวาทะคือพระเยซู ดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตกับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นมานอกเหนือพระวาทะ พระวาทะได้ทรงบังเกิด ได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง นั้น พระวาทะคือพระเยซูและพระเยซูก็เป็นพระเจ้า พระเจ้าได้ประทานผู้ที่พระองค์ รักที่สุด แก่เรา พระเจ้าทรงให้พระเยซูลงมาเกิดในโลกนี้เนี่ย และได้สิ้นพระชนม์เพื่อเราบน ไม้กางเขน ที่นี่บอกว่า ขณะเมื่อเรายังขาดกำลัง พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางทีจะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะเหตุนั้น เมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของ พระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจาก พระอาชญาของพระเจ้า โดยพระคริสต์ นี่คือ พระคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ ประทานแก่เรา พระเยซูคริสต์ถูกบังคับหรือเปล่าครับให้ลงมาในโลกนี้ที่มาตายแทนความบาปของเรา พระเยซู ไม่ได้ถูกบังคับนะฮะ พระองค์ลงมาตายแทนความบาปของเราเพราะพระองค์ ทรงรักเรายิ่งกว่าชีวิตของ พระองค์เอง พระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือ แต่ได้กลับสละและทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขนพี่น้องเห็นภาพไหมฮะพระเยซูเรารักรักเราขนาดไหน พระองค์อยู่ในสวรรค์มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทูตสวรรค์คอยปฏิบัติแต่พระองค์ทำไมฮะ ยินดีที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์อย่างอย่างอย่างเป็นลูกกษัตริย์หรือเปล่า เป็นลูกช่างไม้ใช่ไหมเกิดในลางหญ้า แล้วก็มีอาชีพเป็นช่างไม้ จนกระทั่งอายุสามสิบแล้วก็ได้ออกประกาศ ถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ปรากฏทำไมฮะ มีคนมากมายใช่ไหมพวกผู้นำศาสนาพยายามที่จะใส่ร้ายพระองค์ในที่สุดพระเยซูก็ถูกทำไม ถูกจับถูกเฆี่ยนถูกถ่มน้ำลายรด และในที่สุดก็ถูกตรึงบน ไม้กางเขน แทนเรา แต่ขอบคุณพระเจ้านะฮะ เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหม หลังจากพระเยซูถูกตรึงสามวันอะไรเกิดขึ้นฮะ พระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย และได้อยู่กับสาวก สี่สิบวันหลังจากนั้นพระองค์ก็ถูกรับขึ้นไปในสวรรค์ และนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และวันหนึ่ง พระเจ้าจะ ยกพระเยซูคริสต์ขึ้นอย่างสูง และประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระเยซูและเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติ แต่ พระเจ้า แต่ว่าของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรานี่ มีคุณค่ามากไหมครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เป็นพระเจ้าที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และพระองค์ได้ ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย แล้วใครบ้างครับที่มีสิทธิที่รับของขวัญชิ้นนี้ ที่ที่เหนือว่าฮะ ทุกคนใช่ไหม ทุกคนหมายว่าทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะเป็นคนเลวขนาดไหน ก็ไม่เป็นไรคนที่ในสายตาของชาวโลกว่าดียังไงก็ไม่เป็นไรทุกคน มีสิทธิที่จะ รับของขวัญอันนี้ แล้วเราต้องเข้าคิวไหมครับ จำได้ไหมฮะตอน Black Sunday เนี่ย แค่ทีวีชาร์ปเนี่ยสี่สิบสองนิ้วจากสี่ร้อยเหรียญเขาลดเหลือสองร้อยเหรียญเนี่ยคนไปตั้งแคมป์ตั้งแต่คืนวัน พุธ เพื่อจะได้ของถูกแค่สองร้อยเหรียญ และที่วอลมาร์ทเนี่ยปรากฏว่าคนแย่งเข้าไปแล้วก็ปรากฏทะเลาะกันเอา pepper spray ฉีดกันฮะจนตำรวจต้องมาคนบาดเจ็บไปหลายหลายคนเพราะว่าเขาต้องการ ของที่ถูกแค่สองร้อยเหรียญ แต่สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราทำไมฮะ มีคุณค่ามากกว่าสมบัติทั้งโลก แต่ผมไม่เห็นมีใครเข้าคิวกันที่จะมา รับของขวัญนี้จาก พระเจ้า เราต้องทำอะไรครับที่จะรับของขวัญอันนี้ เรามีสิทธิแล้วแต่เราทำอะไร ทุกคนที่ทำไมครับ วางใจ ในพระองค์ วางใจว่ายังไงครับ วางใจว่าพระเยซูนั้น เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และได้ตายแทนความบาปของเรา และวันที่สามพระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกรับเราไปอยู่กับพระองค์ ยากไหมครับที่จะเชื่อ จริงๆแล้วความรักของพระเจ้าบางครั้งนะฮะ มันเกินกว่าที่จะเข้าใจได้นะฮะเกินที่จะเชื่อได้ เป็นได้ยังไงพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกจะรักคนบาปของเราขนาดที่จะส่ง พระบุตรองค์เดียวเข้ามาตายแทนเราเป็นสิ่งที่ทำไม เข้าใจยากใช่ไหมครับ แต่พระเจ้าบอกว่า เรา สามารถ ที่จะรับของขวัญชิ้นนี้จากจากพระเจ้าได้ทำไมฮะด้วยการที่เชื่อและวางใจ ใน พระเยซูคริสต์ เมื่อเราได้รับของขวัญชิ้นนี้แล้วเนี่ย มันเป็นประโยชน์อะไรกับเราครับ พี่น้องเคยได้รับของขวัญใช่ไหม ของขวัญบางชิ้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม เราได้มาแล้วเราก็ ไม่ใช้ หรือไม่งั้นก็ปีหน้าเราก็ห่อใหม่ แล้วก็ ให้คนอื่น แล้วถ้าพี่น้องมาที่นี่นะรับรองสิ่งที่เราจะได้รับเวลาจับฉลากคืออะไรครับ ล่ม ล่มนี้ก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมแต่ว่า เป็นประโยชน์เฉพาะตอนที่ ฝนตก แล้วล่มนี้ไม่ทนด้วยนะฮะภายในปีหนึ่งเนี่ยมันจะพังแล้วพี่น้องก็กลับมา จับฉลากใหม่ แต่สิ่งที่เราจะได้ รับจากพระเจ้าเมื่อเราวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งแรกเราได้อะไรครับ เรา จะไม่ พินาศ พระเจ้าไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้ใดพินาศเลย แต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงกลับใจใหม่ พระเจ้านะฮะต้องการให้มนุษย์ ทุกคนไปอยู่กับพระองค์ในสวรรคสถาน แต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ และสวรรค์เป็นที่ที่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ คนบาปและความบาปไม่สามารถจะมีส่วนในสวรรค์ ในแผ่นดินสวรรค์ได้ ค่าจ้างของความบาปคือ ความตายดังนั้นคนที่ทำบาปจะต้องถูก ลงโทษเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม แต่เมื่อเรามาวางใจและเชื่อในพระเยซูพระเยซูได้ทำไมฮะ รับโทษแทนเราแล้ว เมื่อเรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราแล้วพระเจ้า จะมองไม่เห็นความบาปของเรา แต่จะเห็นใครความชอบธรรม ของพระเยซูคริสต์ เราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้น จะพ้นจาก พระอาญาของพระเจ้าโดย พระเยซูคริสต์ ฉะนั้นผลประโยชน์ที่เราจะได้รับเมื่อเรายอมรับของประทานจากพระเจ้า เราไม่พินาศแต่เราจะ มีชีวิต นิรันดร์ พระคำของพระเจ้าบอกว่า ในข้อนี้เราขอบอกให้ท่านทราบตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วก็หาไม่ ด้วยว่า พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพดีและด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าสวรรค์อย่างนั้นแหละ เราจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจนี่เป็นความหวังนะของทุกๆคน ที่วางใจในพระเยซูคริสต์ คนที่ไม่มีพระเยซูคริสต์เนี่ยเขามีความหวังนี้หรือเปล่าครับ เขาตายแล้วเขาก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดกับเขา แต่เมื่อเรามีพระเยซูคริสต์เรามีความหวังว่าวันหนึ่ง เราจะได้ ไปอยู่กับ พระเจ้าของเรา มีบางคนนะคิดว่าการไปสวรรค์คงน่าเบื่อไม่ทราบมีใครคิดหรือเปล่า คงไปนั่งทำไมฮะ นั่งดีดพิณร้องเพลงไม่ต้องทำอะไร แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะว่า เราจะไปสวรรค์ไปอยู่ที่ที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมให้กับเราที่พระองค์ทรงเตรียมให้กับเรานี่ มีอะไรในโลกนี้สามารถเปรียบได้ไหม ไม่มีบ้านไหนไม่มีวังไหนที่สามารถจะเปรียบได้กับที่ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ ให้กับเราที่ที่นั้น ไม่มีความบาปไม่มีความทุกข์มีแต่ความ ชื่นชมยินดีที่ที่นั้นเต็มไปด้วยความรักและที่สำคัญที่สุด เราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา ผู้ที่รักเราชั่วนิรันดร์ จริงไหมครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไหมการที่เราอยู่กับผู้ที่การที่เราอยู่กับผู้ที่รักเราอย่าง อย่างพระเจ้าเนี่ยไม่มีใครแล้ว เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เราได้อยู่กับพระองค์ เป็นนิจ นอกจากเราจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเจ้ายังมีสิ่งดีๆอีกมากนะฮะที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ พระเจ้าผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ แต่ขอบอกพี่น้องนะฮะการที่เราวางใจในพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ใช่ชีวิตนี้เราจะไม่ไม่มีปัญหา ปัญหาก็อยากจะมีเหมือนเดิมแล้วบางครั้งอาจจะ หนักกว่าเดิมอีกแต่ข้อแตกต่างคืออะไรครับ ตอนนี้เรามีพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยให้เรามีชัยชนะ เหนือ ปัญหา เหล่านั้น บางคน มีความคิดว่า ไปนรกจะสนุกกว่าไปสวรรค์ไม่ทราบมีใครที่คิดอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปนรกเนี่ยมีความคิดว่าคงเจอ เพื่อนฝูงมากมายทีเดียวในนรก แล้วก็จะได้ทำชั่วกันอย่าง เต็มที่ แต่บอกขอบอกพี่น้องหน่อยนะครับว่า นรกไม่เป็นที่น่าอยู่นะฮะ เมื่อเราอยู่ในนรกเนี่ยเราอยู่ในบึงไฟที่ ไม่รู้จักดับ นอกจากนั้นแล้วเป็นที่ที่มืดสนิท พี่น้องจะไม่มีทางหาเพื่อนพี่น้องได้เลยในนรก และนอกจากนั้น พี่น้องจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญของคนอีกเป็น ล้านล้านคนในนรก ซึ่งพี่น้องจะมีทางที่จะ หลับได้เลย และสุดท้าย ในนรกนั้นพี่น้องจะมีหนอนประจำตัว ที่จะคอยกัดกินพี่น้องชั่วนิรันดร ฉะนั้น นรกนั้นเป็นที่ที่ไม่ควรจะไปเลยนะพี่น้อง ฉะนั้น เย็นวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะขอเชิญพี่น้อง รับของขวัญที่มีค่าที่สุดจากพระเจ้าพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอเชิญพี่น้องนะฮะให้รับพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์ให้มาเป็นเจ้าชีวิต และพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน พี่น้องครับการที่พี่น้องมีพระเยซูคริสต์นั้น มีคุณค่ามากกว่า เพชรนิลจินดามีคุณค่ามากกว่าการเป็นราชา มีคุณค่ามากกว่าสมบัติทั้งโลกเพราะอะไรครับเพราะทุกสิ่งอย่างในโลกนี้วันหนึ่งก็จะทำไม พินาศไป แต่ เมื่อเราวางใจในพระเยซูคริสต์เราจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ เดี๋ยวจะมีคณะ นักร้องเพลงพิเศษนะฮะจะมาร้องเพลง ผมอยากให้ทุกคน ก้มหน้าลง ผู้ที่รู้จักความรักของพระเจ้าก็ขอให้ใช้เวลาที่จะ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับความรักของพระองค์แต่ผู้ใด ที่ยังไม่รู้จักพระองค์แต่พร้อมที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์ให้เข้ามาในชีวิตของท่าน ก็ขอให้ยกมือขึ้นนะฮะเพื่อข้าพเจ้าและคริสตจักรจะอธิษฐานเผื่อท่าน